Level ไฟว์ Channel สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมี Event ใหม่ที่จะมาอัปเดตใน Bleach Brave Souls นะครับ นั่นก็คือ Event ของภาคนอกบท Oriental Society นะครับ Event นี้จะมีอะไรบ้างที่เข้ามาเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกันเลยนะครับ ภาคนอกบท Oriental Society นะครับ จะเป็น Event ที่สะสมคะแนนแล้วก็รับของรางวัลเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคะแนน สอง ล้านแต้มที่จะได้ตั๋วการันตี ห้า ดาว หรือคะแนน สาม ล้านแต้มที่จะได้คัมภีร์เนื้อแท้ที่จะเอามาอัพเบิกเนตรเลเวลสิบนะครับ ซึ่งระยะเวลากิจกรรมก็จะเริ่มวันที่ สิบหก บ่ายสอง จนถึงวันที่ สามสิบ เวลาบ่ายสอง เช่นกันนะครับในเดือนนี้ แล้วก็จะปลด Extra Quest พิเศษเพิ่มเติมระดับที่ สี่ถึงหก ในวันที่ ยี่สิบสอง ช่วงเวลาบ่ายสองนะครับ Event นี้ก็จะอยู่ สอง สัปดาห์เหมือนเดิมเหมือนทุกๆ Event ที่ผ่านมานะครับ การเก็บแต้มก็จะมีตัวละครโบนัสสูงสุด สาม ตัวเหมือนเดิมที่จะเพิ่มตัวละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้การลงตั๋วหนึ่งใบแล้วก็จะสุ่มของรางวัล สอง ชิ้นก็เหมือนกันนะครับ หากมีตัวละครโบนัสทั้ง สาม ตัวก็จะได้ของรางวัลถึง ห้า ชิ้นทีเดียวนะครับ เมื่อเคลียร์บทที่ สี่ เทพีแห่งประจิม Very Hard ก็สามก็จะสามารถท้าทาย Extra Quest ที่ยากขึ้นไปอีก แล้วก็มีโอกาสได้แต้มเพิ่มขึ้นด้วย ก็แสดงว่า รอบนี้ในการดำเนินเรื่องหลักก่อนก็จะมีแค่ สี่ บทเท่านั้นนะครับ ก็จะเพิ่มเติม Extra Quest เข้ามาในรอบนี้นะ ส่วนรางวัลก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็เป็นตัวคาชา ห้า ดาว Quest Event ยี่สิบสาม แล้วก็ คัมภีร์เนื้อแท้เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนแต้มในการเก็บ Event หลังจากที่ครบ สาม ล้านแต้มแล้วก็ยังคงเป็นการเก็บ สี่แสน แต้ม ก็จะได้บัตร Brave Soul หนึ่งใบเหมือนเดิมเนาะสำหรับ Event นี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงหน้า Event กันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ตัวละครโบนัสกันก่อนดีกว่า ตัวละครโบนัสเนี่ยก็จะมีทั้งหมด เก้า ตัวไม่ว่าจะเป็น ตัวละครเก่าๆที่มาพร้อมกับ Event ด้วย หรือไม่ก็ตัวละครใหม่ทั้ง สาม ตัวนะครับ ที่มากับตู้กาชาด้วยนะครับ ก็จะมีเนล โอริฮิเมะ แล้วก็ชิบะคุกาคุนะครับ ที่เป็นตัวละครใหม่ ซึ่งรอบนี้เองผมก็มีตัวละครที่เป็นตัวละคร ตรงเงื่อนไขอยู่แล้ว ทั้งหมด ห้า ตัว ก็จะเพิ่มโบนัสถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด แล้วก็บวกกล่องเพิ่มอีก สาม กล่อง ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับตัวละครโบนัสนะครับ ต่อมาก็จะมาดูของรางวัลกันบ้าง ของรางวัลในการเก็บคะแนนเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมเนาะก็จะมีพวกตั๋วกาชา Brave Soul นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับเองก็ตาม หรือว่าจะเป็นตัวละครเอง ผงวิวัฒนาการที่จะเอาไปอัพเครื่องประดับ สี่ ดาวขึ้น ห้า ดาวนะครับ แต่ละสีก็มีเหมือนกันนะครับ มีเหรียญทอง มีตัวละคร สี่ ดาว ไม่ว่าจะเป็นคุโรซากิอิจิโกะนะครับ หรือตัวอื่นๆอีกมากมายเลย จิตเสริมพลัง ดวงไฟคืนชีพก็มี อืม ยังมีอะไรอีก ยังมีลูกแก้วคงประพันธ์ชั้นดีด้วยโฮเคียคุกุญแจปลดล็อก มีผู้กันด้วยนะครับตำราเคล็ดลับเออมีหลายอย่างเลยเนาะ อ่ะแล้วยังมีลูกแก้ววิญญาณด้วยนะครับเมื่อครบ หกแสนแต้มยังได้ลูกแก้วมาอีกห้าสิบลูกนะครับหลายๆคนก็อาจจะถูกใจสิ่งนี้นะสำหรับ คนที่อ่าไม่รู้ว่าจะเก็บลูกแก้วที่ไหนแล้วนะครับยังมีหยดน้ำด้วยอ่ะหยดน้ำก็มีนะ ก็อาจจะมาแต้มหลังๆหน่อยพวกหยดน้ำอะไรเนี่ย ก็มาถึงไฮไลท์ละ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อพวกเสริมพลังลิงก์ตัวละครต่างๆนะครับพวกน้ำหอมน้ำหอมเอยแล้วก็สองล้านแต้มก็จะเป็นตัวการันตีห้าดาวสุดท้ายแล้วก็จะเป็นสามล้านแต้มนะครับจะเป็นคัมภีร์เนี่ยแท้เนาะ ต่อมาเรามาดูของรางวัลเสี่ยงโชคในการเปิดการ์ดกันบ้างดีกว่า พวกไอเทมพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นตั๋วกาชาสีเงินนะครับเครื่องประดับอุปกรณ์หรือตั๋วกาชาสีรุ้งที่เป็นทั้งเครื่องประดับอุปกรณ์ด้วยนะครับก็ยังคงเดิม ยันผ่านทางสามใบเหรียญ หมื่นห้าพัน แล้วก็ศิลาต่างๆไม่ว่าจะเป็นระดับเล็กระดับกลางระดับใหญ่นะครับจิตเสริมพลังศิลาอัพเลเวลตัวละครนะครับผลึก ผลึกด้วยนะครับผลึกทั้งสามระดับเลยเล็กกลางใหญ่แล้วก็หยดน้ำก็ยังมีด้วยเช่นกันนะครับส่วนตัวละครต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวละครสองดาวสามดาวแล้วก็สี่ดาวนะครับก็จะมีอิโนอุเอะเนลเลียนชิบะคุกาคุแล้วก็คุโรซากิอิจิโกะนะครับอันนี้คือตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในโบนัสเลยเนาะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่จะเข้ามาพร้อมกิจกรรมนะครับก็จะเป็นตู้กาชานะครับ อ่า ตู้กาชาของตัวละครใหม่ทั้งสามตัวเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีตัวอะไรบ้าง ตู้กาชานี้ก็จะคงอยู่ประมาณทั้งหมดสิบวันนะครับก็จะมีตัวอิโนอุเอะโอฮิเมะห้าดาวนะครับเนลเลียนห้าดาวชิบะคุคาคุห้าดาวที่เป็น ตัวละคร Event ของ Oriental Society นะครับความงามของดอกท้อ หมุนกาชาสิบครั้งต่อเนื่อง step ที่ห้าและ step ที่สิบจะการันตีตัวละครห้าดาวหนึ่งตัวโอกาสตัวละครห้าดาวจะออก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเยอะพอตัวเลยเนาะนี่ก็จะเป็นตัวละครห้าดาวทั้งหมดนะครับที่จะออกในตู้กาชานี้นะครับก็จะมีทั้งหมดสิบสองตัวด้วยกันไม่ว่าจะเป็นตัวละครตัวใหม่สามตัวเดี๋ยวเราจะไปไล่ดูกันทีหลังเนาะ ว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ย มันน่าสนใจไหมตัวละครตัวใหม่ แล้วก็ตัวละครเก่าๆอีกมากมายเลยที่ ใช้งานได้ ในระดับที่น่าสนใจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ซาราคิเคปันจิเองหรือว่าแชทนะครับแล้วก็ อุราฮาระ ท้ายก็จะเป็น คุจิกิโคกะนะครับ ตัวละคร Event เองก็น่าสนใจทั้งสามตัวเลยเพราะว่าเป็นตัวละครที่สวยงามด้วยเนาะทั้งหมดสิบสองตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะไปไล่ดูหลังจากนี้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกก็จะเป็นชิบะคุคาคุตัวละครในสังกัดสีเขียว ตัวละครหกดาวที่เลเวลสองร้อยก็จะมี stat พื้นฐานก็ประมาณนี้เลยเนาะเลือด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม โจมตี เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม defense สามร้อยเจ็ดสิบสอง critical สามร้อยห้าสิบสาม พลังวิญญาณ หกร้อยสามสิบ บหก killer เป็นอารันคานะครับ soul ก็จะเป็นลดความเสียหาย สิบหกเปอร์เซ็นต์ อาจจะบอกคร่าวๆหน่อยนะครับว่าตัวละครตัวไหนน่าสนใจแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ตัวนี้ถ้าโจมตีทุกท่ามันจะติดไฟนะครับ ก็จะมีการเพิ่มความแรงโจมตีด้วย skill แรงขึ้นทำให้ตายแรงขึ้น อืม ตีปกติแรงขึ้นมี super armor มี double hit สถานะบวก สอง วินาที โดยรวมนะครับ ชิบะคุกาคุเป็นตัวละครสายตีธรรมดาที่เน้นฟาร์มเป็นหลักก็จะว่าได้เนาะ มีผู้สังหารเป็นอารันคาเนี่ย แล้วก็มีลิงก์ลดความเสียหายด้วย สามารถเอาไปลิงก์ให้กับตัว พี วี พี ตัวอื่นได้ แล้วก็ใช้งานเองได้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่า พี วี พี เขาอาจจะ ใช้งานและอาจจะไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะ เพราะว่า killer เขาเป็นแค่ผู้สังหารอารันคาอาจจะไม่ได้เพิ่มเยอะมากขนาดนั้น แล้วก็อีกอย่างการที่ตัวละครเขามีสถานะติดไฟเนี่ย ก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่สำหรับการ พี วี พี นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเอาไว้ลงหอคอยแล้วก็เอาไว้ฟาร์มได้ในระดับ ที่ดีเลยทีเดียว หากใครที่เอาไปเล่นในการฟาร์มเปิดได้มาก็ไม่เกลือนะตัวนี้ ตัวที่สองก็จะเป็นอิโนอุเอะโอริเมะนะครับ เป็นเผ่ามนุษย์ตัวละครธาตุสีฟ้า หก ดาว เลเวล สองร้อย status ก็เลือด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ โจมตี เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด defense สามร้อยหกสิบสาม critical สามร้อยหกสิบสาม พลังวิญญาณ หกร้อยสามสิบเก้า killer ผู้สังหารยมทูต soul ก็จะเป็น cooldown skill เร็วขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูแล้วก็อาจจะขัดขัดหน่อยนะ ไม่ว่าจะเป็น status พื้นฐานที่จะเน้นในการโจมตีปกติ แต่ soul เป็นลด cool time ส่วน ability ของน้องเนี่ยก็จะมีตีปกติแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีการเพิ่ม double hit ด้วยสถานะปิดปกติ สอง วินาที เพราะเขามีสถานะฉีกกระชากทุก skill นะครับ ระยะเวลาการเสริมพลังก็จะเพิ่มขึ้นด้วย อีกทั้งตัวละครที่โดนฉีกกระชากอยู่ก็จะโดนตีแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ทำมา เอาไว้ฟาร์มได้นะครับ ลงหอได้แล้วก็ลง พี วี พี ได้ไหม ก็ก็ไม่เหมาะเท่าไหร่นะ ลิงก์เขาไม่ได้ลด damage ก็อาจจะเอาไปใช้เป็น ลงหอคอยกับฟาร์มแทนละกัน ก็ประมาณนี้เลยตัวละครโอริฮิเมะ แต่ถ้าใครจะลองเอาลง พี วี พี ก็ลองลงดูนะ แต่ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ ตัวละครตัวนี้ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเนลเลียนนะครับ ประเภทอลันคาธาตุสีเหลือง ตัวละคร หก ดาวเลเวล สองร้อย เลือดจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด โจมตี หกร้อยสี่สิบสอง defense สามร้อยห้าสิบสอง นะครับ critical สามร้อยห้าสิบห้า แล้วก็พลังวิญญาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด killer เป็นผู้สังหารยมทูต ลิงก์ก็จะเป็นลด cool time การโจมตี skill เร็วขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทุก skill การโจมตีของเขาก็จะมีสถานะอ่อนแอมาด้วยนะครับ โจมตีปกติแรงขึ้น skill แรงขึ้น ท่าไม้ตายแรงขึ้น ลดสถานะไฟลวกนะครับ skill double hit ติดสถานะบวก ห้า วินาที ใน สาม ตัวในตู้นี้ผมถือว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าตัวละครทั้ง สาม ตัวเนี่ยส่วนมากเขาทำมาเพื่อการฟาร์มหรือว่าการลงหอเป็นหลักเนาะดูจากลิงก์และกับ ability ก็ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ killer ด้วย ซึ่งใน สาม ตัวเนี่ยเนลเลียนถือว่าดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นธาตุที่เขาเป็นสีส้มด้วยนะครับ สถานะของเขาเป็นสถานะอ่อนแอด้วย แล้วก็การมีการเพิ่ม ความแรง skill ติดตัวมาแล้วด้วย สิบ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามาพร้อมกับ double hit อีก ถือว่าเป็นตัวละครที่สร้างความเสียหายกับ skill ได้รุนแรงมาก สามารถทำให้พวกเผ่ายมทูตที่เป็นตัวละครสีม่วงเนี่ยติดสถานะเพิ่มมากขึ้นด้วย อืม ก็ดีไม่ใช่น้อยเลยนะ สามารถเอาไปลงได้หลายอย่างเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มปกติฟาร์มน้ำหอมนะครับ ลงหอคอยหรือว่าลงดันกิลเองก็ตามนะครับ ในสัปดาห์ไหนที่มี killer เป็นยมทูตแล้วก็เขาได้รับ damage ที่เพิ่มขึ้น ห้า เท่าเนี่ยก็ถือว่าแจ่มๆกันไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับเนลเลียน ต่อมาเรามาดูตัวละครหลังตู้กันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มจากคุจิกิโคกะเลยละกัน ตัวละครตัวนี้เป็นเผ่ายมทูตนะครับ killer เป็น Hollow มี link cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากนะครับ skill เกือบทุก skill ของเขาก็มีการสร้างสถานะไม่ว่าจะเป็นไฟช็อตแล้วก็น้ำแข็งด้วยเนาะ ตีปกติแรงขึ้น ทำให้ตายแรงขึ้น skill กว้างขึ้น skill double hit สถานะผิดปกติบวกห้าวินาที เก้าพริบตาบวกหนึ่ง โดยรวมแล้วตัวโคกะเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ฟาร์มได้ดีเลยในตัวละครสีเหลืองนะครับ สำหรับการเอาไปต่อสู้กับ monster ที่เป็น Hollow เนาะแล้วก็มีลิงก์ลด cooldown ถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้เขานั้นเคลียร์ monster ได้ไวแล้วก็ skill cooldown อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นสาย cooldown หรือ skill เองก็ตาม หากใครได้ตัวละครตัวนี้มาก็สามารถเอามาปั้นแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ในสายสีเหลือง killer Hollow เนาะใช้งานได้ดีเลยทีเดียว ต่อมาก็จะเป็นอุราฮาระคิสึเกะนะครับ เป็นตัวยมทูตหัวหน้าหน่วย killer เป็นผู้สังหารอารันคา skill ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลิงก์ของเขา Ability ก็จะมีโจมตีปกติ ยี่สิบ เปอร์ ถ้าไม่ตาย สี่สิบ เปอร์ นะครับ ต้านทานเหน็บชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ skill double hit เพิ่มอัตราการสร้างสถานะผิดปกติ แต่ skill เขามีสถานะแค่ สอง skill เท่านั้นนะครับ ส่วนเก้าพริบตาบวกหนึ่ง ตัวนี้เคยลงรีวิวในช่องแล้วนะครับ โดยรวมแล้วตัวละครตัวนี้ก็สามารถเล่นได้ในระดับกลางๆ ก็ไม่ได้ถือว่าดีมาก เนื่องจาก skill เขาก็ไม่ได้กว้าง ยกเว้น skill สาม ที่กว้างมากพอตัว แล้วก็ทำให้ทุกตัวที่อยู่ใน skill เนี่ยติดสถานะบ่อยมากๆ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าได้มา ก็ไม่ใช่ตัวที่ควรจะปั้นตั้งแต่ตัวแรกๆนะครับสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าใครที่มีตัวละครเยอะแล้วก็ปั้นติดทิ้งไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่า เอส พี เขาเนี่ยก็สูงพอตัวสำหรับการลิงก์ตัวละครตัวอื่นในการฟาร์มนะครับ แต่ถ้าหากใครจะเอาไปเล่นเองก็เล่นเองได้เช่นกันนะครับ ตัวเขาเองก็สามารถเล่นได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ตัวถัดมานะครับซาราคิเคมบันจิสีแดงเป็นหัวหน้าหน่วยแล้วก็ยมทูตนะครับ Killer เป็นผู้สังหารหัวหน้าหน่วย soul ก็จะเป็นลด damage ที่ได้รับลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ Ability ก็จะมี skill แรงขึ้นท่าไม้ตายแรงขึ้นนะครับ การโจมตีปกติกว้างขึ้น เพิ่มฮิตการโจมตีสถานะผิดปกติ ห้า วินาที มี super armor และเก้าพริบตา ทุกๆการโจมตีของซาราคิก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะอ่อนแอด้วย เจ็ด วินาทีถึง สิบ วินาทีเลยทีเดียวนะครับ รวมท่าไม้ตาย ตัวละครตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดีเลยทีเดียวไม่ว่าจะเอาไปใช้ในการ auto farm นะครับ หรือว่าจะเอาไปใช้ในการ พี วี พี เองก็เช่นกันนะครับ เป็นตัวละครยอดฮิตตัวหนึ่งสำหรับการเล่นหลายๆด้านเนาะ ซึ่งตัวละครตัวนี้เองก็ได้รีวิวไว้ในช่องแล้วนะครับ หากใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูได้นะสำหรับการ พี วี พี เองหากของไม่แน่นพอก็อาจจะทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ในระดับ rank ที่สูงนะครับ แต่ในระดับ rank ที่ต่ำๆหน่อยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีเลยนะครับในการ พี วี พี ส่วนการฟาร์มในดันน้ำหอม auto ได้ไหม หากใส่เป็นสาย defense เองก็ auto เก่งเลยล่ะ ตัวละครตัวนี้นะครับ สามารถ auto ได้เกือบทุก dungeon เลยเนาะ ใครมีก็ปั้นมาใช้ได้เลยนะครับ สีแดงนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นเทสลานะครับ ประเภทอารันคา มี Killer เป็นผู้สังหารยมทูต soul ก็จะเป็น skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ทุก skill ของเขาไม่มีสถานะเลย skill ที่สองเป็นการโจมตีแล้วก็สร้างโล่ ส่วน ability ก็จะมีตีปกติแรงขึ้นนะครับ skill แรงขึ้น ท่าไม้ตายแรงขึ้น skill แรงขึ้นเนี่ยมาจากลิงก์ตัวละครนะครับ เพิ่มขอบเขตการโจมตีปกติ แล้วก็เพิ่มฮิตโจมตี skill ลดพลังโจมตีเมื่อท่าไม้ตายใส่ศัตรูนะครับ แล้วก็ก้าวพริบตาบวกหนึ่ง ตัวนี้เองผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะว่าตัวละครมันดีมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าตัว ไอ ดี ผมเนี่ยยังไม่ได้ตัวละครตัวนี้มา แล้วก็ยังไม่รู้ว่ารูปแบบ skill ของมันเป็นยังไงนะครับ แต่ดูจาก ability ของมันแล้วเนี่ย มันก็ขัดขัดกันนิดหน่อย ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มขอบเขตการโจมตีปกติที่กว้างขึ้น แต่การเพิ่ม double hit เนี่ยกลายเป็นการเพิ่ม double hit skill แทน กลายเป็นว่าตัวนี้เองก็ไม่รู้ว่าจะทำมาแบบนี้เพื่ออะไรทั้งๆที่ตัวมันเล่นเป็นตัวละครสาย skill นะครับ เพราะฉะนั้นหากใครได้มาจะเลือกที่จะปั้นหรือไม่ปั้นก็ได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าจากจะปั้นเอาไว้ลิงก์ให้กับตัวละครสีเขียวตัวอื่นๆ ที่มีเป็นสาย skill ไม่ว่าจะเป็นอิชิดะเองก็ตามนะครับ ก็ก็ปั้นมาลิงก์ได้อยู่เหมือนกันเนาะ ส่วนการใช้งานจริงผมก็บอกไม่ได้เต็มปากนะครับ ว่ามันเก่งหรือเปล่าก็ประมาณนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นแชทนะครับ หรือซาโดยาสึโทระเป็นเผ่ามนุษย์ ตัวละครสีฟ้ามี Killer เป็นผู้สังหารหัวหน้าหน่วย ลิงก์ลดความเสียหายที่ได้รับลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ skill ของแชทก็จะมีการ buff ปาร์ตี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทุกๆ skill มีโอกาสติดสถานะไฟช็อตยกเว้น skill สองเนาะ Ability ก็จะมี skill แรงขึ้นถ้าไม่ตายแรงขึ้นนะครับ เพิ่มฮิตการโจมตีปกติ ยืดระยะเวลาการเสริมพลัง จำนวนหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งแล้วก็ super armor ด้วย ดูเผินๆเนี่ย Ability Chat อาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ พี วี พี เก่งในระดับหนึ่งเลย แล้วก็มีคนใช้เยอะมากเนื่องจากเขาเป็นเผ่ามนุษย์ที่ killer ตัวละครในการ พี วี พี เนี่ย จะเรียกว่าแทบจะไม่มีเลยได้ไหม น่าจะแทบจะไม่มีเลยแหละสำหรับเผ่ามนุษย์ใน พี วี พี นะ อีกอย่าง killer เองก็เป็นผู้สังหารหัวหน้าหน่วยเนี่ยก็จะมี เอาไปต่อสู้กับตัวละครหัวหน้าหน่วยตัวอื่นๆได้ดีเลย ไม่ว่าจะเป็นเอาไปยืนสู้กับซาราคินะครับ หรือป้าอุโนะฮานะเนาะ ถึงแม้ว่าตัวเขาจะ พี วี พี เก่งก็ตามนะครับ แต่การลง dungeon ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งเท่าไหร่ เพราะเนื่องจาก ตัวละครเขาต้องเล่นเป็นสายการโจมตีปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ย หากเอาไปเล่นด่านปกติเนี่ย มันจะเคลียร์มอนได้ช้าในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าการโจมตีปกติของเขาเนี่ยมีขอบเขตที่แคบอยู่พอตัว แล้วก็โจมตีมอนเป็นกลุ่มได้ไม่ดีนัก ยกเว้นการใช้ skill หนึ่งและ skill สามนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นตัวละครที่ไม่ได้เน้นสาย skill แล้วมันก็ไม่ได้แรงมากแล้วเคลียร์มอนช้า ตัวนี้ก็เลยเหมาะเป็นตัว พี วี พี มากกว่านะครับสำหรับซาโดะ ยาสึโทระ หากใครที่อยากดูรีวิวก็ไปดูรีวิวในช่องได้นะครับ ตัวละครตัวนี้ทำไว้ละ ตัวละครต่อมานะครับ ตัวละครยูกิโอะเป็นเผ่ามนุษย์ธาตุสีส้มนะครับ killer เป็นผู้สังหาร Hollow link ตัวละครก็จะเป็นการโจมตีปกติแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน Ability เขาเนี่ยโจมตีปกติแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับ ลิงก์ตัวละครก็กลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ skill แรงขึ้น สามสิบ ขอบเขตการโจมตีปกติเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มท่าไม้ตาย double hit ระยะเวลาสถานะผิดปกติบวก ห้า วินาที แล้วก็เก้าคลิปตาบวกหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งตัวละครเลยที่เล่นเป็นกึ่งๆสายไฮบริดไม่ว่าจะเป็นการใช้ skill หรือการโจมตีปกติเองก็ตามนะครับ ซึ่งถามว่าตัวละครตัวนี้เก่งไหมก็อยู่ในระดับกลางๆที่พอจะหยิบมาใช้งานได้แต่มันก็ไม่ได้ดีนักนะครับ เนื่องจากไม่มีการเพิ่มฮิตการโจมตีไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติหรือ skill เลย แต่ไปเพิ่มท่าไม้ตายแทน และ skill สองของเขามี Vortex ด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะเหมาะเพียงแค่การปั้นมาเพื่อเป็นลิงก์ให้กับตัวละครตัวอื่นๆนะครับ เพราะว่าการเพิ่มความเสียหายการโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสายสีส้มเนี่ย ไม่ได้มีเยอะมาก เพราะฉะนั้นหากได้มาใครจะปั้นหรือไม่ปั้นก็ได้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็นอิโนอุเอะโฮริเมะที่เป็นตัวละคร Event อีกตัวละครหนึ่งนั่นก็คือ Event summer นะครับ เป็นตัวละครเผ่ามนุษย์ ธาตุสีแดง มีลิงก์ที่พลังชีวิตเต็มก็จะทำให้การโจมตีทั้งพลัง วิญญาณแล้วก็การโจมตีปกติเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ killer เป็นผู้สังหารยมทูตนะครับ ทุกการโจมตีไม่มีสถานะผิดปกติเลย skill สอง ความเสียหายแล้วก็ buff โล่ให้ตัวเองด้วย แล้วก็ buff พวกในทีมเนาะ Ability ก็จะมีการโจมตีปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill แรงขึ้น สามสิบ ขอบเขตของการโจมตีปกติเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายแล้วลดพลังป้องกันนะครับ แล้วก็จำนวนเก้าพริบตาบวก เป็นตัวละครสายโจมตีปกติที่ ไม่ได้ต่างกับยูกิโอสักเท่าไหร่เลย แต่ถึงอย่างนั้นตัวนี้ก็ยังคงเน้นไปทางการโจมตีปกติซะมากกว่านะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ยังไม่มีตัวละครตัวนี้ก็ยังการันตีได้ไม่ดีสักเท่าไหร่เนาะ แต่ถึงอย่างนั้นหากใครได้มาก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ เพราะเป็นตัวละครที่เป็นตัวละคร Event หายากน่าสะสม น้องสวยน้องน่ารักด้วย ถือปืนด้วยฟรุ้งฟริ้งนะครับ ได้มาก็ปั้นซะ ปั้นไว้เก็บไว้เชยชมนะครับ ประมาณนี้ ถัดมาก็จะเป็นฮาริเบลนะครับ ในร่างของ Summer เหมือนกันชุดว่ายน้ำเป็นเผ่าอารันคาแล้วก็เอสปาดาธาตุสีส้มนะครับ killer เป็นผู้สังหาร Hollow link เป็นลด skill เร็วขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ cool time Ability ก็จะมีตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้านแช่แข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบเขต skill กว้างขึ้นมี double hit แล้วก็ถ้าไม่ตายแล้วลดพลังโจมตีของศัตรูด้วย ทุก skill ไม่มีสถานะผิดปกติแต่ skill สามชาร์จได้นะครับ โดยรวมเองตัวละครตัวนี้ในหมวด Summer เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นธาตุสีส้มนะครับ สาย skill มีการเพิ่ม double hit skill แรงขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นสายลด cooldown ด้วย ถึงแม้ว่าพลังวิญญาณตั้งต้นของเขาอาจจะไม่ได้สูงถึงเกือบเกือบแปดร้อย อยู่ใน เจ็ดร้อยสี่สิบ เนี่ยก็ไม่ได้แย่มากเท่าไหร่ สามารถปั้นมาได้เล่นได้ดีในระดับที่ดีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับตัวละครฮาริเบลกับใครได้มาก็ไม่เกลือนะตัวนี้ ชุดเขาสวยไหมก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ส่วนตัวผมก็มองว่าเท่ดี แล้วก็เป็นตัวละครที่ใช้งานได้ง่ายด้วยนะครับสำหรับฮาริเบล มาถึงตัวละครสุดท้ายแล้วก็จะเป็นตัวละครซุยฟงนะครับ เป็นยมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วย มีธาตุสีฟ้า killer อารันคา เพิ่มความเสียหายการโจมตีปกติแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆการโจมตีของซุยฟงเนี่ย ยกเว้นการโจมตีปกติและ skill สองจะทำให้ติดสถานะไฟช็อตนะครับ Ability ก็จะมีการเพิ่มความเสียหายการโจมตีปกติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกลิงก์ตัวละครเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหาย skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ตาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขอบเขตของการโจมตีปกติกว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาสถานะผิดปกติบวก ห้า วินาที แล้วก็ เก้าพริบตาบวก หนึ่ง ตัวละครตัวนี้ไม่มีการโจมตีปกติและเพิ่ม double hit นะครับ แต่ว่าการโจมตีปกติของเขาสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ดูเหมือนจะเยอะแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าการเพิ่ม double hit เนี่ยก็ถือว่าเป็นการตีแรงขึ้นถึง สอง เท่าเนาะ ถามว่ามันเป็นตัวละครที่น่าเล่นไหมก็สามารถเล่นได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่าตัวละครมันยิงไกลนะครับ เล่นได้ไม่ยาก แล้วก็มี killer เป็นอารันคา หากใครไม่มี killer อารันคาสีฟ้าดีๆเนี่ยก็สามารถปั้นมาเล่นได้อยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ สำหรับตัวละครซุยฟงเนาะตัวสุดท้ายแหละสำหรับตู้กาชาตู้นี้ สำหรับการอัปเดตใหม่ไม่ว่าจะเป็น Event ใหม่ที่เข้ามานะครับ แล้วก็ตู้ตัวละครใหม่ที่เข้ามาเนี่ย หากใครมีตัวละครโบนัสครบก็สามารถฟาร์มกันได้เพลินๆเลยสำหรับกิจกรรมนี้ก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่ดีเหมือนกันแล้วก็ไปลุ้นห้าดาวในแต้มสองล้านกันอีกทีนึงเนาะ ส่วนตู้กาชาเนี่ย สำหรับใครที่ อยากจะเปิดหรือถามว่าควรเปิดดีไหมส่วนตัวผมก็มองว่ามัน มันก็ดีในระดับ หนึ่งแต่อาจจะไม่ดีมากนะครับส่วนแต่ส่วนตัวเนี่ยเนลก็เป็นตัวละครที่ดีที่สุดในตู้แต่ถ้าถามว่าผมจะเปิดไหมผมก็คงไม่เปิดนะครับเพราะว่าตัวละคร Event ผมเนี่ย มันมีครบละการเพิ่มโบนัสทั้งสามตัว มีถึงห้าตัวเนี่ยมันมันเกินเพียงพอแล้วแล้วก็ไม่ได้ จำเป็นที่จะต้องเปิดทั้งสามตัวนี้ด้วยเพราะว่าผมไม่ได้อวยตัวละครทั้งสามตัวแล้วก็มันก็ไม่ได้เก่งเวอร์ขนาดที่จำเป็นต้องเปิดด้วยนะครับ อีกทั้งตัวละครหลังตู้ที่ดีๆของผมเนี่ยมันก็มี ครบแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวแชทเองตัวซาราคิหรือตัว โคกะเองก็ตามนะครับทั้งสามตัวนั้นผมก็มีหมดแล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คงจะข้ามไป ส่วนใครที่เป็นมือใหม่แล้วอยากจะเปิดไม่ว่าจะเป็นการหาตัวละครโบนัสหรือตัวละครหลังตู้แล้วก็หน้าตู้ทั้งสามตัวเองก็ตามนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วก็ได้ตัวที่ต้องการกันเนาะ แต่ยังไงก็อย่าเปิดกันมากจนเกินไปจนไม่มีเพชรจะเหลือใช้นะครับเพราะเร็วๆนี้ก็จะมีตู้ตัวละคร rerun ที่จะเป็นควินซี่ทั้งสามตัวไม่ว่าจะเป็นแอสคินหรือน้องสายฟ้าแล้วก็น้องไฟอีกสองตัวที่จะเข้ามาเนาะ ทั้งสามตัวนั้นเป็นตัวละครที่ดีเลยทีเดียวนะครับหากใครที่ต้องการ ที่จะรอ ตู้ rerun ตู้นั้นก็รอกันก่อนนะมาในเดือนนี้แน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ Level ไฟว์ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอัปเดตในครั้งหน้าก็จะมีอะไรอีกเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม